ก่อนรับชมคลิปฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแม่ใหญ่เพ็ญด้วยนะคะ รับชมคลิปอย่างมีความสุขจ้า เปิดวาร์ปกันที่ห้องครัวค่ะทุกคน วันนี้พาทุกท่านมาทำเมนูอร่อยอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะทำอะไรทานกันค่ะ
ถ่ายได้ มันน้ำไม่มีหนาม
วัสดุอุปกรณ์เราพร้อมค่ะทุกคน น้องแมงวันก็มาจ้า นี่เลยค่ะเมนูวันนี้ ต้มจืดตำลึงจ้า เดี๋ยวไปลงหม้อกันค่ะทุกคน รอน้ำเดือดอยู่จ้า ตั้งน้ำตั้งหม้อกันเลยจ้า รอน้ำเดือดค่ะทุกคน น้ำเดือดแล้วเราเอาหมูใส่ลงไปค่ะ นี่หมูสับนะคะ ปั้นเป็นก้อนเล็กๆค่ะ
หมูสับเนี่ย ปรุงก่อนนะคะปรุงเครื่องปรุงก่อนนะ
โอเค รอเดือดค่ะ ตอนนี้หมูกำลังลอยนะจ๊ะทุกคน
ถ้าไม่มีขวดก็เสียดาย อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนี้มันเดี๋ยว
รอหมูนะคะ รอหมูสุกนะคะ ตอนนี้เราใส่เต้าหู้ลงไปแล้วค่ะทุกคน รอเดือดเราก็ใส่ผักตำลึงลงไปเป็นอันเสร็จค่ะ กำลังเดือดจ้ากำลังเดือด มาแล้วค่ะ เริ่มโมโหแล้วทุกคน เดือดร้อนแล้ว
หน่อยไป เอาก็เสร็จแล้วที่นี่ก็ใส่ตำลึงเลย
ใส่ตำลึงลงไปค่ะ ปิดไฟแล้วนะคะ ใส่ตำลึงเสร็จแล้วเราก็จะปิดฝาทิ้งไว้ค่ะ
เนี่ยค่ะอ่ะ
ปิดฝาค่ะทุกคน
เกณฑ์
ตักข้าวสวยร้อนๆมานั่งทานด้วยกันค่ะ พร้อมล้อมวงค่ะทุกคน มาทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย